สวัสดีค่ะ มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะคะ พามาเลาะกินร้านลาบยโสป๋าเขียวเด้อจ้าเด้อ ตรงนี้นะคะ เข้ามาทางมาบยางพรซอย สิบแปด นะคะ ห่างจากหน้าปากซอยมาบยางพรซอย สิบแปด ประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ เข้ามากะสิเห็นป้ายลาบสารคามนะคะ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ ข้างในว่ามีอีหยังแน่เนาะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งนะคะ อาหารตามสั่งมีครบเบิดเลยจ้ะ พี่น้องผู้ใดสิเข้ามากินนะคะก็เข้ามาได้นะคะ รับรองนะคะแซ่บนัวทุกเมนูเลยจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาลองชิมเบิ่งนะคะบ่ไกลบ่ไกลจากถนนใหญ่นะคะ เข้ามาก็ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นจ้าไปไปไปกินกันจ้า อันนี้นะคะ เป็นหน้าร้านของอ่าร้านลาบยโสนะคะ เพิ่นกะสิตอนเช้านะคะ ตอนเช้าก็จะมีไก่ย่างนะคะ มีไก่ย่างแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ย่างปลาดุกย่าง ตับย่างอีหยังต่างๆนะคะ ก็จะมีแจวมีหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้นะคะเอ่อความสะอาดบ่ต้องห่วงพี่น้องป๋าเรามีตู้ให้นะคะ มีตู้ให้ด้วยนะคะ ป้องกันฝุ่นป้องกันเอ่ออีหยังต่างๆได้ดีมากนะคะ ป้องกันนี่นะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนึ่งนะคะ ลูกชิ้นนึ่งแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว อ่ะผู้จัดการออกออกกล้องแน่ผู้จัดการอันนี้ร้านร้าน ตรงนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านร้านลูกชิ้นโกเด้งนะคะ อันนี้นะคะ โกเด้งนะคะน้ำซุปเล่านี่แซ่บมากๆเลยหอมนะคะอ่ะผู้ใดที่ผ่านมากอะแวะมาได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็มีครบทุกอย่างมาฟังทั้งนี้นะนั่นผู้จัดการผู้จัดการ ผู้จัดการนะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นร้านเราก็สิเฮ็ดก้อยขมนมตั้งหมองนี่ล่ะนี่เฮ็ดแซ่บตัว อ่าคุณน่ะ ดูลูกค้านะคะ ลูกค้านี่มี เอ อี ซี ก็มีนะคะ มีมีทุกเชื้อชาติ มีทุกประเทศไทย เอ อี ซี นะ มี อ่า ลง เอ อี ซี ไปเลย อันนี้ อันนี้อ่ะเขาเป็นลูกค้าประจำร้านหนูนั่นนี่ นี่นะคะเนี่ยผู้จัดการผู้จัดการ ส่วนด้านหลังนะคะเขาก็จะทำเป็นสัดเป็นส่วนด้วยพี่น้อง มีอาหารตามสั่งให้ด้วยนะคะแล้วมีลาบ มีก้อย มีก๋วยเตี๋ยว คือเอาง่ายๆ คือว่ามาในนี่ก็คือกินได้ทุกอย่างครบวงจรนะคะ ลาบก้อยซอยแซนี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะอันนี้เป็นชื่อร้านของเราเนาะ ลาบยโสก้อยขมต้มแซ่บนะคะ ก้อยขมนมตั้ง อ่า นี่นะคะ แล้วก็ถัดมาอีกนะคะ เพื่อนก็จะเป็นแบบป้าแล้วก็จะขายแบบเหมือนร้าน ยี่สิบ บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีทุกอย่างนะคะ มีน้ำมัน มีอีหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่เด้อนะคะ ก็มีของใส่ของสอย มีน้ำมีหยังสิล่ะพี่น้องคะ อืม นี่นะคะป้าเราขายคุณแนวจริง ๆนะคะ ลาบยะโสมาบยางพรซอย สิบแปด นะจ๊ะพี่น้องขาอ่ะ
กำลังลวก
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็สิมีมีก๋วยเตี๋ยวหยังแน่จ้าแม่ค่ะ
หมูโกเด้งเนื้อเอาเอาไว้ทำ
เออ หมูก็เด้งเนื้อ ใส่นมนำแน่เด้อ อ่าใส่นมเยอะๆนะคะ อ่านั่น มาตรฐานความสะอาดนะคะ ถ้าสิบอุ๋งอิงให้ประมาณ เก้าจุดห้า เออมาตรฐานความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใครมาที่ร้านนี้นะคะ จบจบที่ร้านนี้ร้านเดียวเลยนะคะแซ่บทุกอย่างนะคะ อ่ะส่วนในเรื่องของน้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำก็จะมีให้บริการกินฟรีนะคะ บริการฟรีนะคะ โต๊ะก็จะเป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้นะคะ ถ้าใครมา หรือใครที่จะมาโทรสั่งอาหารอะไรอย่างนี้ก็โทรสั่งได้นะคะ
ผู้ร้านนั่นแหละ
อ่ะชื่อร้านลาบยโส
ผู้จัดการ
เออ
ยิ่งไปหาผู้จัดการ
อร่อยไหมคะ อันนี้ อันนี้ลูกค้า อร่อยไหม
ครับ
เอออร่อยนี่ นี่ลาบนะคะ นี่ อันนี้อาหารตามสั่งนี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ของลาบของลาบสุกนี่ มันจะพาไปดูในส่วน เป็นไดปลาแซ่บบ่
เบียร์เย็นเบียร์เย็นเบียร์เย็นลาบแซ่บ
เออเบียร์เย็นลาบแซ่บปลาบอก
ถ้าผู้ใดบ่ได้มากินร้านลาบยโสนี่ถือว่า
เออ อ่ะ
มาบ่ถูกหม่อง
อืมโอ้
ถ้ามาต้องมาซอย
สิบแปด
ซอยสิบแปดสิมาร้านร้านลาบพ่อใหญ่เขียว
ขับมาประมาณ เออลาลาพญเขียว อ่ะ
ถ้ามาบ่ถึงร้านนี้ก็ถือว่าบ่ได้กินของแซ่บรส
อ่ะก้อย
ก้อยครบ
อันนี้ อุ้ยคมให้ระดับใดนี่พอคมระดับใด
ผมระดับ กลางๆอยู่
ระดับกลางๆ อันนี้ลาบสุกนะคะ อันนี้ลาบสุกนะคะโอ้ลาบสุกก็คงจะแซ่บอยู่
รับสุก
อ่ะ เดี๋ยวอุ๋งอิงพากินแล้วรีวิวอาหารให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เบียร์ก็เย็นดี
พี่น้องอุ๋งอิงจะพากินนี้เลยนะคะอู้ลาบลาบลาบ
เออมันอยู่ใกล้กันมันเลยเทียมด้วยกัน
ลาบลาบลาบ ลาบสุก
<laughs> บ่ใครเลยมาร้านลูกโดนๆยังไงมา
ขออนุญาตพี่น้องคุย อร่อยมากนะคะ
แมนอยู่คนละร้านมันบ่ได้มาหามัน
มีสามสาขาพุ่นเนาะ
เฮ็ดกินไปละอายุหลายแล้ว
อืมแซ่บพี่น้อง
อืม
ร้านอาหาร
ว่าพ่อใหญ่เขียวบ่อย่าว่าบ่เป็นผู้ดาร้านเล่าร้านบางใหญ่
ตามสั่งมีครบหมดนะคะ
แม่นแล้วมันก็ มันก็เลื่อนมาคนละอย่างเนาะ อืมเลื่อนมาคนละอัน
มาพี่น้องมา ร้านลาบป๋าเขียว ลาบยโสธร
ยโสธรนี่มันก็สุดยอดแล้วลาบเนาะ
มึง ก้อยสุกเอ้ยลาบดิบ
กับกับปิ้งไก่วิเชียรมา
พี่น้องมึง
กินข้าวแซ่บเนาะ
อืม จากที่อุ๋งอิงไปกินลาบมา
พ่อว่าสิ แซ่บ
หลายๆร้านนะ ร้านนี้ติดอันดับคือกันหาร้านนี้ติดอันดับอุ๋งอิงไปกินมาทัว เป็นคนมักไปหากินได้พี่น้อง มึงพักข่อย
แซ่บอยู่อันนี้ก็แซ่บ กินแน่ล่ะสั่งมาต้องกินเด้
ใบ
บ่เบิดห่อเด้อ
ใบบักกอกพ่อใบบักกอกไว้เนี่ย
แม่น กรอกน้ำ
ใบบักกอก ว่ากับพูดเป็นหลังล้มล้มโอเค เดี๋ยวมาอีกเมนูหนึ่งเดียวอิงไข่เบิ้งนะคะ
ออมออมจ้ะ
ออมเครื่องใน ใส่หม่ำน้ำเนาะ
จ้ะ
เบิ้งพุ่นนะ
ผมศูนย์สี่
อุ้ยแม่ค้าก็ได้เนาะ
ผมยังบ่ทันได้ได้บำเหน็จบำนาญเนี่ย
พี่น้อง เบื้องหลังก็สะอาดนะอุ้งอิงดูแล้วนะเบื้องหลังสะอาดมากเลยนะ
แต่ว่าลูกสาว
ร้านป๋าเกียวมาบยางพรซอยสิบแปดนะคะนะ เด้อพี่น้องเด้อ เอ่ออุปกรณ์นี่ยังเราเฮ็ดสะอาดเบิดเบิงนี่นะแกทำไว้สะอาดสะอ้านดีนะคะ สำหรับ สำหรับการการปรุงอาหาร ให้เต็มสิบไปเลยว่าบ่ให้เต็มสิบดอกสิที่ได้ใจเอาจากเก้าซะไป
พอติ
เก้าจุดห้าโอ้ยนะ
ใส่ขมเนาะอันนี้เนาะ
ก๋วยตวบก๋วยเตี๋ยวนะคะ มึงดู เรามึงหม่ำเนาะ
มันเล่นบ่ได้หรือแขวดี
เอ้ ยออมหม่ำ โอ้ เอ้ย เป่าเนี่ยล่ะ
อืมหอมอยู่
<laughs> ห่อนเนื้อแสบ เป็นได้เป็นไง รสชาติ
คือออมหนองงัวอยู่
เตี๋ย พี่น้อง
แต่ว่าพ่อมันมักขม
นี่นะคะ
แต่ว่าลูกกินน่ะสิพอดีนั่นล่ะ
อ่าโอเคพี่น้องอ่ะสำนีเด้อจ้าฝากไว้ด้วยนะคะร้านลาบยโสธรป๋าเขียวนะคะอยู่มาบยางพรซอยสิบแปดนะคะอ่าทางเข้ามาก็ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรห่างจากถนนนะคะอ่าแนวกินพวกนี้มาครบทุกอย่างอาหารตามสั่งมีหมดนะคะ สบายดีสวัสดีค่ะป้าป๋าสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ เป็นไดชอบไหมชอบไหมอันนี้ของมักแม่นบ่
ออมม่ามออมม่าม
แนวมัก แนวมักเลยแนวมักเราตายบ่เรื่อง
โอ้ยมีแต่แนวแซ่บ
แสบสุแนวเอาอย่าจำคุยเอา
ๆคุยนะ
คุณพ่อรอปะคะคุณพ่อรอปะคะจวดเอาจวด <laughs>